สวัสดีครับอยู่ผมจังอยากทำแล้วก็ทำครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว วิธีการติดตั้ง ลำโพงติดบลูทูธ ของหมวกกันน็อค ซึ่งเราก็เพิ่งไปสั่งของมาได้มาใหม่ เราจะมาติดตั้งให้ดูกันเลยนะครับ เรามาเช็คของกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นคู่มือครับวิธีการใช้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว อินเตอร์คอม เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ เรามาดูว่าเราได้ของอะไรมาบ้าง อันนี้น่าจะเป็นตัวหนีบ หรือเปล่า อันนี้น่าเป็นที่ ใส่ลำโพงหรือเปล่าครับ แล้วมีสายชาร์จ ชิ้นสุดท้ายก็คือ ลำโพงครับ โอเค ที่เราสั่งมาเราก็ได้ประมาณ5 ชิ้น เรามาประกอบใส่หมวกกันน็อกเลยดีกว่า นี่มันน่าจะ ต้องขานี้ใส่ก่อนหรือเปล่า ใส่นี้ปะ โอเคนะเราก็จะ นี่เสียบเข้าไปเป็นแบบนี้เลยนี่เราจะเสียบไปแบบนี้เลยนะครับ
ไม่นอนสายที่หนึ่งไอ้สายที่สองไอ้พลอยอยู่สายที่หนึ่ง
โอเคครับนี่เข้าแล้ว
ไปแหละสายสอง
ต่อไปก็ตัวนี้ อินเตอร์คอม เนี่ยมันมีช่องใส่อยู่
เพื่ออาจจะเป็นรถตู้ของเพจ
โอเค แข็งแรงครับ ไม่หลุดแน่นอน เวลาขับรถแข็งแรงไม่หลุดครับแน่นเลย ไปก็ลำโพง เนี่ยลำโพงเราได้มา2 ตัวนะซ้ายขวา แล้วเปิดมันดู นี่สภาพลำโพงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไมค์ สองอันนี้ก็น่าเป็นลำโพงเดี๋ยวเรามาดู อันนี้กันตัวติด ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง
กินข้าวเหรอ
อ๋อนี่อันนี้คือตัวติดน่าจะเป็นตัวติดไมค์หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นตัวติดลำโพงเพราะมันกลมเหมือนกัน
ตีอยู่ไหนตีอ่ะ
แล้วนี่ติดอะไรเนี่ย
แม่เขาถามว่า
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาติดกันเลย เรามาดูกัน ติดไม้เดี๋ยวเราจะติดไว้ตรงนี้ครับใกล้ๆกับปากของเราเราจะได้พูดได้
ดีเนาะ ยายดูแลดี รักยายเยอะๆพอแล้วเฮ้ยตามึงอยู่โรงพยาบาลน่ะ
เป็นที่ติดของกาวสองหน้านะครับ นี่นะครับ ติดใส่ตรงนี้เลย
ตาเบี้ยวอ่ะ
ข้างล่างหนึ่ง
เฮ้ยตีว่ะ
โอเค ได้แล้วหนึ่งที่
เข้าโรงพยาบาล2 วันแล้วเขาไม่สบาย
เดี๋ยวเราจะมาติดลำโพงกัน
ยายตีบอกเขาบอกว่ามีก็ ว่าไง
เป็นที่ติดของกาวสองหน้านะครับ นี่นะครับ ติดใส่ตรงนี้เลย
ตาเบี้ยวอ่ะ
ข้างล่างหนึ่ง
เฮ้ยตีว่ะ
โอเค ได้แล้วหนึ่งที่
เข้าโรงพยาบาล2 วันแล้วเขาไม่สบาย
เดี๋ยวเราจะมาติดลำโพงกัน
ยายตีบอกเขาบอกว่ามีก็ ว่าไง
นี่ครับสำหรับลำโพงเราก็จะติดไว้ในนี้นะครับทุกคนใกล้ๆตรงนี้มันจะมีช่องอยู่ ระหว่างหูเราพอดีนะ นี่ติดเข้าไปเลย นี่นะครับ โอเคเราติดอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยสงสารชีวิตตัวเอง ดีนะแต่เมื่อเช้า
นี่สองข้างก็มันจะมีอยู่ช่อง ระหว่างหูพอดีครับ
ทุกวันข้าวหรือตอนกิน
โอเคครับ แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ลำโพงกัน
พอดีข้าวจะอาบน้ำตัวเสร็จที่7 โมง ไปถึงที่4ที่4ไม่ทัน ตั้งแต่เมื่อเช้า
นี่คือสายไม้
ทุกวันเลยทุกวันเลย
ไม้ นะครับเราก็ใส่ไปเลย ติดแบบนี้เลยครับ
โอ้ยใครน่ารัก
เนียบแน่นครับไม่หลุดแน่นอนครับ
ตอนเมื่อไหร่
ดูดีซ่อนเรื่องเข้ากันเดี๋ยวลืม
ลืมว่ายูโรผีไปให้ ยูโรบอกไม่เอาแล้วยูโรผีเราเก็บ
นี่ครับคนมันจะอยู่ระหว่างนี้เลยครับ
เนี่ยตรงที่
นี่ทำไม่ต้องกลัวหลุดครับ อีกข้างหนึ่ง
ทิ้งรถเลยคิดดูกลัวขนาด คิดดูมันกลัวจนทิ้งรถเลยอ่ะ
ไม่แต่สอนเห็นเนี่ยผีไม่โลก
ติดไปเลย
มันบอกเองหนูว่าบอกมาแล้ว
โอเคเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บสายกันมาดูวิธีเก็บสายกัน นี่ครับมันจะมีช่องอยู่เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปในข้างในนะนี่ยัดใส่ไปในช่องนี้เลย นี่ครับ สายมันมีระหว่างสั้นกับยาวนะนี่ เก็บเข้าไปเลย ตัวนี้ นี่หมวกค่อนข้างที่จะเก่าหน่อยก็เลย ใส่ได้ไม่แน่น นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับถ้าใครแบบ อยากจะให้มันสั้นกว่านี้อยากจะเก็บให้ละเอียดกว่านี้ก็ สามารถเนี่ย ตรงนี้ใส่ได้นะครับ นี่เอานี่มาใส่นี่ก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวจะมีช่องให้ใส่อยู่นี่ครับในร่องนี้เลย
มิวยูโรใส่แม่ลูก โดนไอ้นี่ค่ะ โลระวังโดนกระดาษเดี๋ยวมันยับลูก
นี่เดี๋ยวเอาออกก่อนนี่ครับ เอาปุ๊บเราก็ใส่แค่ในตัวนี้ตัวหนีบ เราก็ใส่ข้างในนี้ปึ๊บแล้วเราก็ เอาเข้าไปที่เดิม
จะเอายังไงจะให้ลองไหมโลแม่
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน นี่สายเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูตอนนี้เราก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู เรามาเทสกันว่าจะเป็นยังไงนี่ครับ ถ้าเราจะเปิดใช้งานต้องเปิดตรงนี้กดค้างไว้ นี่มาแล้ว โอเคนะครับ มาเรามาเทสเสียงกัน เรามาฟังเสียงกันครับ นี่ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยเราฟังเสียงกัน นี่ครับเดี๋ยวเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับเสียงข้างใน วิธีการติดตั้งลำโพงติดหมวกกันน็อค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เสียงดีด้วยเสียงเพราะด้วย สำหรับใครที่สนใจก็ลงไปทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ